แหเบิ่งบาทนี้ได้ไหม ลุ้นไปนำกันครับ โอ้ ปลาขาวครับ ชวด มาลุ้นกันว่าจะเป็นไง ชวดโอ้ลงกลางไป ชวดเรียบร้อย ชวด สวัสดีครับผมมื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ ตามลำฝายบรรยากาศหาอยู่หากินครับผม บรรยากาศหาอยู่หากินครับอันนี้ลำห้วยคูรูครับผม ลำห้วยคูรุ อำเภอตะการพืชผลครับ การหาอยู่หากินตอนเช้าครับ มีอีพ่อใหญ่เรามาหว่านแหนะครับแต่ปลาขาวหลายหลายพี่น้องนะครับ ปลาขาวเยอะมากครับ ส่วนปลากดส่วนปลากดมิดดีครับผม ปลากดไม่กินเลยครับ บรรยากาศน้ำน้ำมา มื้อที่สองครับ เมื่อวานนี้แห้งกว่านี้ มื้อนี้น้ำค่อยครับผม มาครับมาเบิ่งใกล้ๆครับผม พ่อใหญ่บ้านแหเบิ่งบ้านนี้ได้ไหม ลุ้นไปนำกันครับ โอ้ ปลากดมาถือบ่ปลากด
ก็เลยได้เสีย ขาว เพื่อนก็เข้ามาอยู่
เมื่อคืนนี่บ่ คนบ่ขาดเนาะเขาว่า คนบ่ขาดจักเทื่อดอกเนาะ มาลุ้นกันครับ เออ บาทนี้สองสามตัวครับ ปลาขาวครับ เอาได้หลายเสียบแล้วดิ ดูบรรยากาศครับ ตอนนั้นใส่หม้องครับ มีใส่หม้อง ดูบรรยากาศฝายครับฝายยางคำไหลครับผม อืมกดได้แล้วครับบาทที่สองครับผมมัน ดูกันต่อสู้กันต่อครับนี่ละปลาเราเครื่องกุ้งแยงละ บาทที่สองครับผม ชวด มาลุ้นกันว่าจะเป็นไงครับ ตัวหนึ่ง ปลาหลด โอ้ปลาหลดก็ถือ ลุ้นกันต่อไปครับ ลุ้นกันต่อครับ บาทที่สาม ชวดโอ้ลงกลางไป เป็นยังไงมาลุ้นกันเลยครับ เป็นจังได ได้ขี้หินครับ ด้านทางกลางบ่มีปลาครับ เอามาชมกันต่อครับผม ครั้งที่สี่ครับ ชมกันต่อนะครับผม วานแหก้นฝายครับ วานปลาก้นฝายครับ ชวดพญายชวด ชวดเรียบร้อย เซียนแหประจำฝายครับ มื้อนี้สิหมานบ่เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม อืมเต้นดุงดิงดิงโอ้โฮ เต็มเผาอาญะครับ อัญญะอัญญะ เอา ดูอีกครั้งครับ แชร์ที่ห้าครับ ครั้งที่ห้าครับ สวด ปลาเราได้หลายเลยปลาเรา อืมเต็ม อันเนี้ยครับพี่น้องอันเนี้ย อันเนี้ยอู้ยน้อง อันเนี้ยเต็มเผาอันเนี้ย ไป เราก็พอได้ปิ้งเรานะครับผม อาญะเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับฝายยางคำไหลครับ การหาอยู่หากิน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ